พี่ไปไหนอะ
อยู่ข้างบน สวัสดีค่ะ อันนี้พามาเล่นเปลี่ยนบรรยากาศตักผลไม้กันจ้ะ งาน งานไม่ใช่งาน วันนี้เข้าป่าตักลูกทิศตะไบค่ะ นู่น กรอบๆเลย อืม นี่ เยอะอยู่นะ นู่น ครั้งแรกของปีจ้ะ ปีนี้ โอ้แต่ว่าลูกไม่สวย ลูกมันเหี่ยว เดี๋ยวต้องไปหาตรงอื่นละ นู่นจ้ะ แดงๆนั่นน่ะ เงินทั้งนั้นเลยจ้า เรียกแล้ว เรียกแล้ว วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศจ้า มาตักลูกทิศตะไบ ลูกแดง อุ๊บ ปีนี้ออเดอร์อยู่ค่ะ ตักเสร็จแล้วก็จะไป คัดเลือก ลูกที่สมบูรณ์ให้เพิ่นจ้ะ อื้อหือ ตักยากจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เราจะได้เงินเพิ่นเนาะ เจ็บหลังปวดแอว แต่ก็เฮ็ดไปดีกว่าอยู่ซื่อ นี่ค่ะ จุดที่เราพากันมานะคะ
มันบ่มันไม่ม่วนเนี่ย
มันไม่ม่วนเหรอ มันตักไม่ม่วนเหรอ
มันไม่ม่วน
ตักไป
ที่จะตกอย่างเงี้ย ที่จอดรถมันง่ายไง
อืม
ใครก็มาจุดนี้ ที่ฉันมากันที่ฉันได้เยอะๆฉันเก็บจุดนู้น
เหรอ
เออ แต่ไม่ไปแล้วแต่มัน มันก็ยังมีอยู่แต่ที่จอดรถมันจอดยาก
รถคันใหญ่ รถคันใหญ่ด้วย
อืม
รถคันเล็กมันก็เสียบได้
แล้วฉันได้แล้วฉันเอาไว้กลางทางนะเอาไว้ข้างทางให้อายุนมาจอดเอา
อืม อืม
โอ้โหอะไรเนี่ย
ลูกมันได้อยู่ ลูกมันเต่งดี จกยากเนาะ ถ้าแบบเนี้ยต้องเอาอันเล็กๆมาเนี่ย
<laughs> ฉันเอามาสองอันถ้าเป็นเป็นอย่างนี้ฉันเอาอันเล็ก
เนาะ นั่นแหละ
อืมตายเลย
เออ หักหมด
ตักลงมาสิ
ตักไปนั่นแหละ งานหนักเอาการอยู่เด้อ ปีนี้ก็เพิ่งมาตักน้ำเขาเนี่ยแหละจ้ะเขาชวนมาหลายรอบแล้วแต่ว่าตีบ่ได้ ไม่มาไม่มีเวลาเนาะเฮ็ดงานนำ บ่เฮ็ดงานกับบ่ได้มาจ้ะเลี้ยงลูกพ่อใหญ่เพิ่งกลับจากบ้านเด้แต่ก็เต็มถังแล้ว นี่ลูกมันลูกมันบ่สมบูรณ์นี่จ้ะมันจะเป็นแบบนี้ ก็จะไปคัดเลือกออก โอ้มันไม่หีน มีอีหีนวันเนี้ย
นี่เด้อ
นั่นน่ะ มีบลูเบอร์รี่ด้วย ป่านี้ป่าดกจ้ะ เปลี่ยนป่าใหม่แล้ว อืม นี่มันมาเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ค่ะ แดงจึงคืนอยู่
นี่ไอ้แมวมันตักไปแล้วนะเนี่ย
อืม
ถ้ามีอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็แป๊บเดียวก็ทิ้งเนาะ
พี่แอลเฮ็ดอีหยังของเราเนาะ
ที่การเราจะ นี่เยอะ เสียงนะ
อือหือเสียงเท จวดจ้าด
เราต้องด้วยกันไง มัน เกิด เนี่ยเนี่ย ที่ชาวเรา ผมเลย
<laughs>
กินข้าวแล้วขี้ข้านี่ปะ จะนอนแล้วกู
โอ้ยตักไปกับเทพไปบัดเท่นี่ เออ นางเอาดีกว่าพี่ลิ ปวดหลัง เออเดี๋ยวพาไปเก็บดอก แต่ว่าเขาว่าเพราะว่าตอนนั้นมันเลยบ้านไหนเลยไป มัน เลยไปแล้ว เออพี่ลี่นู่นข้างหลังเจ้างามงาม
เอาไว้ให้โตเก็บ
บอก นั่งเอาแล้ว <laughs> ใส่รถ ใส่สูตรตะเคิบตะเคิบวะ กระดึบกระดึบวะ ปวดหลังปวดแอวเนาะ
ทีหลังมันช่วยได้หลายจ้ะ
เออจริงๆนะมันถนอม หลังเขาได้ ไม่ถ้าเขาแบบนี้ก็เป็นตานังอยู่เนาะ ถ้าเป็นแบบมึกคือก่อนหน้านี้ก็บ่เป็นอยากบ่อยากนั่ง
โอ้มันเขามันขึ้น
เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นี่ อยากได้อยู่ ลาย เป็น หลากหลายเลยค่ะ
ให้ดูทาง
เป็นก้อนเป็นก้อน เป็นก้อน
ตรงนี้คือหย่อมเนื้อ เนี่ยตามทางนะไอ้ตรงตามทางไปนะตรงเขาสูงนะ
เห็ดเหรอ
ลูกดำนะ
เห็ดผึ้งหวานมันตายมันไม่มีเบบี้กันแล้วเนี่ย เห็ดผึ้งหวานเท่า
โอ้เมื่อวานก็เจอแบบ
ของแสบเลย อันนี้อร่อยกว่า
มันกรอบๆนะ
อืมมันกรึบๆ ใส่ถุง
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ ผึ้ง มันก็กินได้ ดอกนึง เนี่ยเห็ดผึ้ง ตายแล้ว
พึ่ง
เห็ดผึ้งเนยจ้ะ
มีได้อีกดอกนึง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้แกงซึ่งไข่ๆเห็ดตับเต่าเลยพี่ลิ แกงเบิ้งเด้อ
อืม
ไปแกงซิมเบิ้งหนูกินดูอยู่ นี่
ไปสิ
เห็ด
หาเห็ดแนวอื่น
นี่ค่ะโอ้ย
ไม่
เห็ดเป็นมะนาว
เราเก็บตั้งแต่ตรงนั้นไปได้เลยฉันไม่ไปแล้วฉัน
โอ้ย
ไปปีที่แล้ว
ไหนล่ะนี่
โอ้ยคนละทำหนึ่งสองสามมาพ่อแล้วนะย่ายนะห้อง
อืม
อยู่นั่น
เห็ด อันนี้คือเห็ดผึ้งเนยเก็บมาเห็นไหมข้างหน้าน่ะ
ไหน
ดอกหนึ่ง
ไหนวะ
ข้างหน้าเจ้าแหละ เอาไปแกง
เจอแล้ว
อืม นี่เห็ดมะพร้าว
เห็นรอยเจาะไปแล้วเนี่ย
โคโคลิสเก สวยจัง โอ้ยลม
ตกใจหามึงเลยก็ยิ่ง
ฮะ
จับถืออันนั้น
โอ้ยเนาะ
ไม่ตกใจคนวิ่ง
หนูชอบหนูถูกอะไรที่มัน ลิบๆแล้วมันน่ากลัว
อืม
ที่หมอ
เออหนูกลัวตัว
นี่ เรียกว่าผึ่งหวานนะกำลังออก ไม่ขีดไฟ ไป แล้วนะคะ งาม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  แกงอร่อยเลยนี่ แกงใส่เปรี้ยวๆหน่อยนึงป้า เดี๋ยวนะ มันจะไม่เห็ดอันนี้บ่คันทะเลบ่มีบ่ดูมา
ตามมา
มามามา
หมา
มันยางมาเมืองนะ
หมา
เออเขากันม้าเขานู่นนะง่วงกับมีที่ข้างล่างคนเอ้ยแพะ ข้างล่างอันนี้ก็
พาไอตีมาชมวิววันนี้
ม้า แล้วค่ะเขาจะมาชมวิวพัก
คักบุ้ย มันคืองาม
ป๊าด
ภาวะนั้นมันมาสีแนะนำนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฉันฉีดก่อน
ป๊าดโอ๊ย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 ตกใจ
โอ้หามไง